สวัสดีครับ กับผมนะครับนายบุรินทร์พิมพกรรณ์นะครับ รหัสนักศึกษา หก สี่ สอง สอง สาม สอง สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ คณะวิทยาการจัดการนะครับ สาขาบริหารธุรกิจบัณฑิตนะครับ แขนงวิชาการตลาดนะครับ วันนี้จะขอนำเสนอในส่วนของพระราชประวัติของเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์นะครับ และความเป็นมาของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งนี้นะครับ และความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับ ไปเชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ
สมเด็จพระราชาปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ประสูติเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพ ของราชวงศ์จักรีไทย พระบิดาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า พระมารดาคือสมเด็จพระศรีวรินทิราชบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระราชาปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ทรงเป็นป้าแท้ๆ หรือพระราชปิตุจฉาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ของราชวงศ์จักรีไทย สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ทรงเห็นคุณค่าของการศึกษา ทรงมีพระเมตตาต่อการศึกษา จึงประทานอาคารพร้อมที่ดินประมาณสี่ไร่ ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปัจจุบันตั้งอยู่แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร สถาบันศึกษาแห่งนี้ปฏิบัติด้านการศึกษาทั้งแผนกครู และขยายงานมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ สถานที่ตั้ง ถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ ไว้เป็นในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งเดียวของราชภัฏ ในวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ทรงลงพระปรมาภิไธย ได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งนี้ และทรงพระดำรงมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นต้นมา ข้าพเจ้าขอเทิดทูนเกล้าทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ ท่านทรงเห็นการศึกษาของปวงชนชาวไทย และประสบนิกรชาวไทยของเยาวชนไทยเป็นหลัก ตลอดจนเป็นความประทับใจของลูกเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์สืบต่อมา
ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพระราชประวัติและก็พระราชกรณียกิจต่างๆของสมเด็จพระราชาปิตุฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์นะครับ ก็ในตัวแทนของนักศึกษาลูกเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ก็มีความปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอในส่วนของพระราชประวัติ แล้วก็พระราชกรณียกิจประวัติของมหาวิทยาลัยณที่นี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ